ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นเกาหลีของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เม็ดเดียว เจ็ดหนึ่ง ชุด สาม ตัว เก้าเจ็ดหนึ่ง สามแปดสอง และ หกเจ็ดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ